ก็เลยมีทำให้กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยออกมา action ในเรื่องของเออการดำเนินการของไทยนะคะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา
อา
เจ้าเราเนี่ยทำทุกอย่างเป็นไปตามถ้อยแถลงร่วมอย่างเคร่งครัดนะคะแล้วก็ส่งหนังสือไปยังกัมพูชา เพื่อปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูลความจริงต่างๆด้วย
อืม
ซึ่งกระทรวงซึ่งกระทรวงการต่างประเทศออกแถลงการยืนยันว่าการดำเนินการต่างๆ ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาของไทย ไม่ว่าจะเป็นการนำคณะผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยลงพื้นที่ชายแดน หรือการวางสิ่งกีดขวางเพื่อเสริมความปลอดภัยและความมั่นคงตามแนวชายแดน
อืม
เป็นไปตามถ้อยแถลงร่วมระหว่างไทยกัมพูชาที่ลงนามไปแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างเคร่งครัด โดยกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยได้มีหนังสือไปยังกัมพูชาเพื่อปฏิเสธข้อกล่าวหาต่างๆ ที่ไม่มีมูลความจริงที่ออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากถ้อยแถลงร่วมระบุให้ทั้งสองฝ่ายคงวางกำลังที่มีอยู่ในพื้นที่ปัจจุบันภายหลังการหยุดยิงโดยไม่ดำเนินการกิจกรรมใดๆ
ครับ
นอกแนววางกำลังของตน ดังนั้นการดำเนินการต่างๆของฝ่ายไทยจนถึงขณะนี้เนี่ยค่ะเป็นไปตามข้อกำหนดของถ้อยแถลงร่วมที่ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงร่วมกันแล้วซึ่งข้อตกลงตามถ้อยแถลงร่วมเนี่ยจะไม่ส่งผลกระทบต่อการสำรวจแล้วก็การจัดทำหลักเขตแดนระหว่างทั้งสองประเทศด้วยซึ่งการดำเนินการในกรอบของคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือว่า เจ บี ซี ด้วยนะคะ ซึ่งประเทศไทยย้ำความจำเป็นเร่งด่วนที่ประเทศต่างๆในภูมิภาคต้องร่วมมือกันจัดการความท้าทายปัญหา online scam
อา
นะรวมถึงข่าวปลอมต่างๆด้วยแล้วก็ยังคงเรียกร้องอย่างต่อเนื่องให้กัมพูชาเพิ่มความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในไทยผ่านกลไกทวิภาคีที่มีอยู่เพื่อปราบปรามขบวนการ online scam ตามแนวชายแดนอย่างเป็นรูปธรรม
อืม